ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับทันครับเรียนเชิญครับเป็นนางสมใจศรีบุญนะครับตัวแทนผู้รับมอบครับเชิญครับ เชื้อฉลาดเป็นผู้มอบครับเชิญครับ เชื้อฉลาดนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานที่รับมอบนะครับขอบคุณครับ ต่อไปเป็นการมอบทุนพัฒนาการศึกษาเช่นกันนะครับให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นการมอบทุนเพื่อพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียน ลำดับที่ 4 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโพวิเวกธรรมโสพล นายหมู่บ้านนะครับร่วม ได้มอบด้วยนะครับกราบนิมนต์ท่านพระถาวรธีรสัทโธ นะครับผู้ดูแลวัดทับทันโคกสวายแห่งนี้เป็นผู้มอบทุน 3 วัดบ้านเสลียงหรือโพวิเวกธรรมโสพลเชิญครับ
นั่นคือมองย้อนกลับไปแล้วเห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อเห็นคุณค่าสิ่งหนึ่งที่จะตามมาคือความภาคภูมิใจ ดังนั้นท่านทั้งหลายเรามาที่นี่ เราได้มีโอกาส ที่จะประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ได้สำรวจตัวเองให้เป็นแล้วเห็นตัวเองยังมีคุณค่า หัวใจของความภาคภูมิใจนี่แหละ เปรียบเสมือนโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายเนี่ย เราย้อนกลับไปดูวิถีชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ยสอนลูกสอนหลานอบรมลูกหลานเป็นคนดี ลูกหลานมีหน้าที่การงานมั่นคงมีชีวิตที่มั่นคงมีความสุขในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจ ชีวิตของพระสงฆ์เราก็เช่นเดียวกันถ้าเรามองย้อนกลับ ก่อนพระอาจารย์คือการพัฒนายกระดับชีวิตของเราให้สูงขึ้น เมื่อเราได้สั่งสมสิ่งที่ดีที่งามอย่างต่อเนื่องเรา นั่นคือ ปลายทางของชีวิตเราก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็ไม่แปลกใจอะไรเลย ดังนั้นถ้าจุ่มบอกตัวเองบ่อยๆมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองบ่อยๆสามารถที่จะแนะนำตัวเองได้เจริญพระกรรมฐาน เพื่อยกระดับจิตใจของเรา ทำยังไงเราจะล่วงพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นได้ ความทุกข์นั้นเนี่ย มันมีทุกข์อยู่หลายทุกข์ถ้ายังดึงอยู่ก็ตัดไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมมาเลิกเนี่ยมันก็เปลี่ยนได้กรรมมันก็เปลี่ยน ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน สิ่งไหนที่
ทางหลวงพี่ได้แจ้งไว้แล้ว เป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลครับนิมนต์ครับ รูปใดบ้างนิมนต์ครับ ถ้าเป็นในอดีตเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วนี่ ตาลปัตร พระต้องถือไปเองนะ ถือมาจากวัด ไม่ได้ครับไม่ให้เอามาที่งานไม่ให้ทายกเตรียม นะครับ ทางกรุงเทพก็ยังมีอยู่ตอนนี้นะตาลปัตรเนี่ยพระต้องเอาไปเอง สาธุ ครับนิมนต์ถือลงมาเองทั้งหมดเลยครับ ก็ระวัง หกล้มนะครับ บันไดชันด้วย ค่อยๆลงค่อยๆลง หลังจากนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าครับ ไปนั่งที่นู้นตรงทางบันไดขึ้นนะครับเอารองเท้าออกด้วยของใครนะ หลวงพี่นะ หลวงพ่อไปนิมนต์หลวงพี่ไปนั่งตรงนู้นนิมนต์พระคุณเจ้าน้องสามเณรไปลุก ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย ครับไปนั่งอยู่ข้างหน้านะทางขึ้นครับ ให้หลวงพี่ถือพาน นะ วางไว้แล้วนั่งนั่งนั่งครับเอาศพนอนบนโลงธรรมดา พอศพ ถึงผ่านไป3 วันแล้วศพของเราจะขึ้นอืดเหลืองสีเขียวเหม็น นั่นแหละเขาเอาผ้าไปวางไว้ที่ตัวศพหรือว่าที่ริม ที่โลงศพเปิดฝาด้วย เปิดฝาโลง เปิดฝาโลงขึ้นมาเสร็จแล้ว ให้พระไปพิจารณา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย สรีระสังขาร ของท่านอาจารย์ ณัฐนันท์ เขมวีโรเตรียมไว้ คือสิ่งที่เราคารวะในวันนี้ เราทำด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แล้วก็จะได้ นำไป ประกอบพิธีเผา ร่างกายของท่านอาจารย์ณัฐนันท์ นั้นหมายถึงว่าเท่ากับท่านทั้งหลายทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ได้มาร่วมกันเผาศพของอาจารย์ของเราด้วยตัวเอง อ๋อ ครับผม ญาติโยมที่นั่งอยู่เต็นท์ฝั่งทิศตะวันออกใกล้ๆเครื่องเสียงฝั่งนั้นต้นไม้ ให้ขยับมาด้านในทั้งหมด ให้มาอยู่ในเต็นท์ด้านในทั้งหมดฝั่งตะวันออกนะ เพราะว่าจะมีพลุใหญ่อยู่หลังท่าน นะอยู่ด้านหลัง ขยับออกมาขยับออกมา เต็นท์ฝั่งตะวันออกฝั่งเครื่องเสียงน่ะ ขยับเข้ามาด้านในเลยจะมีพลุใหญ่อยู่แถวนั้นประมาณสัก20 ลูก ก็ไม่รู้ว่ามันจะล้มหรือมันจะตั้งหรือจะยังไงเราก็รู้คุณภาพของพลุอยู่แล้วนะ ถ้ามานั่งทางทิศใต้นี้จะ สบายแล้วก็แนว ท่านมองกูบนข้างบนจะมีแนว ลูกหนูก็ให้นั่งอยู่ห่างลูกหนูด้วย นะ เพราะในนี้ได้เข้าข้างในนี่เลย ช่วงนี้ก็เจริญพรนะท่านเจ้าหน้าที่ นะฝ่ายเมรุ กับเจ้าหน้าที่ ญาติโยมที่อยู่ ตรงลานให้ขยับเข้าเต็นท์นะ ให้ขยับเข้าเต็นท์ ให้ห่าง ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้นั่งได้ เราต้องระวังหน่อยก็คือเต็นท์ฝั่งตะวันออก อ้าวยังไม่ถ่ายเลย มันจะต้องเอาลงล่างหรือว่าจะเอาอะไร เอาลงข้างล่างก่อนไหม เจ้าหน้าที่เมนก็แนะนำ คณะสัปเหร่อด้วย แนะนำคนที่ไปช่วยงานด้วยว่าจะต้อง ย้ายลงไปไหนมาข้างล่างก่อนไหมหรือยังไง เอาอะไรจะเอาลงมาก็เอาช่วยกันนะค่อยๆลงค่อยๆลง นะ
สายโยง นะครับ เพื่อให้ญาติโยมนะครับได้ชม นะครับยกฐานะให้หน่อย นะครับยกฐานะให้กับอาจารย์พระอาจารย์สุภาพครับ ครับ ก็ดูแล้วนะครับบุญบารมี ของพระอาจารย์สุภาพ นะครับ ก็จงไปสู่สุคติบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับอันที่เปลวไฟนั้นแสง ส่อง นะครับแสงสว่างให้กับพระอาจารย์ณัฐนันท์ เขมวีโร นะครับ ส่งพลังจิตอุทิศให้ทั่วทุกสารทิศ นะครับ ขอให้พระอาจารย์ ณัฐนันท์ เขมวีโร พระอาจารย์สุภาพเสียสละนะครับไปสู่สุคติ บนสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเทอญ ก็ทราบซึ้งนะครับ ในพระคุณของพระอาจารย์สุภาพเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับญาติโยม พระสงฆ์นะครับ ก็ได้ภาพ นะครับเพื่อเป็นเกียรติ นะครับท่านที่เป็นเกียรตินั้นเพื่อความดี ที่พระอาจารย์ณัฐนันท์ เขมวีโรหรืออาจารย์สุภาพเสสลา ที่ความดีที่สร้างไว้ในโลกนี้ ครับก็จงไปสู่สุคติบนสวรรค์ชั้นฟ้า นะครับญาติโยมลูกหลาน นะพระสงฆ์ทุกรูปสามเณร ขอให้พระอาจารย์สุภาพ เทศลาดนั้น นะก็ไปสู่สุคติ นะครับไปเกิดชาติหน้าชั้นใด ก็มาเป็นพระที่ดี พระที่พัฒนา ให้กับหมู่บ้าน ให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่เคารพนับถือกันทั่วหน้า นะเพราะว่าความดีนั้น การกระทำความดีนั้นไม่ได้ใจทำง่ายทำยากพอสมควร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ที่จะสละ กายวาจา
สั สสะนะโม
เพื่อถ่ายทอด
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกาม วัจรังกุศลังจิตตังอุปานังโห มนาสสหกตังญาณสัมปโยตังรูปารามะ วาสัตตารามนัง กันโตสัญญากันโตสังขารกันโตวิญญาณกันโตกาตกตโมรูป โตยละมุลาสาเพเตธัมมากุศลเยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศล นะเอกมุลาเสวาปนากุศลมุเลนะเอกมุลาสา เตธัมมากุศลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโยอธิปติปัจ
นะครับ ด้วยร่างอันไร้วิญญาณของพระอาจารย์วัฒนา เขมวีโร พระอาจารย์สุภาพก็ค่อยสรีระร่างกาย นะ32ประการก็ค่อยดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นไปตามบนสวรรค์ชั้นฟ้า ขอกราบ นะครับรัตนาพระอาจารย์รัต